ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันกินขี้ตัวเอง จะเป็นยังไงไปดูกัน ฟี่ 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 วันหยุดอีกแล้วเนี่ย หยุดเป็น 48,000 ล้านปีแล้วเนี่ย มีอะไรกินไหมเนี่ย อาบน้ำก่อน วันนี้เงินสดฉันหมดแล้วอ่ะ เงินสดฉันหมดแล้วอ่ะดิ เดี๋ยวฉันขอดูในโทรศัพท์ก่อน ติ๊ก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  ติ๊ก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  โทรศัพท์เงินในโทรศัพท์ของคุณหมดแล้ว กรุณาเติมเงินและ Skibidi Toilet อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โหย ต้องเติมเงินเหรอเนี่ย แล้วเงินสดฉันก็หมดแล้ว แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย โอ้ย เงินสดฉันก็ไม่มี เงินในโทรศัพท์ฉันก็ไม่มี แล้วจะทำยังไงล่ะ ฉันต้องไปหาอะไรในตู้เย็นแล้วเนี่ย ถ้าในตู้เย็นไม่มีอะไรกินอ่ะ ฉันก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วนะ ไหนดูดิ ไม่มีอะไรเลยอะ แล้วฉันจะ ไม่มีอะไรกินเลยอะ น้ำแข็งในช่องฟรีซก็ไม่มีอะ ตู้เย็นก็พังแล้วเนี่ย โอ๊ย ฉันจะกินอะไรดีอะ กินน้ำเหรอ น้ำในตู้เย็นก็ไม่มีนะ เนี่ย มีแต่แก้วน้ำ มีแต่แก้วน้ำ แต่ว่าไม่มีน้ำเลยอะ แล้วฉันจะกินอะไรเนี่ย ไปบ้านคนอื่นก็ไม่ได้สิ เขาล็อกประตูอะ ไม่กล้าเคาะอะ อายอะบ้านเรา เฮ้ย น้ำอะไรอะ เฮ้ย เงินอะ ลืมไปทุกคน อันนี้มันเป็นของพ่อกับแม่เรานะ เออ เขาตายไปแล้วไม่กล้ายืมอะ กลัวโดนผีหลอกนะ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ในห้องนั้นก็อุตส่าห์มีน้ำอะ ปวดขี้ อยากคิดอยากจะปวดขี้เลยอะ ขี้ก่อน ขี้ฉันไม่มีเสียงเลยเนี่ย อื้อหือ ปวดตูดมากเลยดิ แสบตูดมาก โอ้ ขี้คือ <coughs> ขี้เหมือนดินเลยอะ ฉันขี้เป็นดินเหรอเนี่ย ไม่ใช่มั้ง กลิ่นก็เหม็นจะตาย ดินไม่ได้เหม็นซะหน่อย ฉันออกไปข้างนอกดีกว่า ลืมใส่ชุดอีก
เด็กๆ ตักกินเองได้ไหม
เร็ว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  รีบไปสวนแล้ว เดี๋ยววัวมันก็จะ เราจะไปหาอะไรกิน เราจะไปฆ่าวัวด้วยไหมอะ เฮ้ย มันจะได้เหรอ ฉันก็กลัวบาปอะสิ ไม่เป็นไร บาป ถึงแม้ว่าฉันจะบาป ฉันก็ได้กินอะ ไป โอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะ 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 โอ้ย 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 ไปแล้ว โอ้ย เอ้ย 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 ฉันจะต้องไปขี่ตรงเบียดเบียดตรงนั้นจริงๆ ฉันไม่อยากเลย ดูสิ เบียดก็เบียด รถฉันจะบุบตายไหมเนี่ย ชนก็เสียหลักอีกเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย อุตส่าห์ไม่ชน ไปละ ค้างไหมเนี่ย ค้าง โอ๊ย ไป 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 เฮ้ย เคยจอดตรงนั้นย่า เออ ใช่ ใช่ โอเค ไป ไป เดินมาแล้ว เอาไก่ดีปะ โอ้ เอาไปก็ได้มั้ง อุ้ย แต่ว่าฉันทำไก่ไม่เป็นน่ะ หมูนี่ไหมล่ะ ไม่เอาอะ มันเลอะขี้โคลน ฉันไม่กล้าจับอะ ตัวก็สีชมพูสะอาดแต่ว่าฉันไม่เอาอ่ะ วัวกวางมันขวิดอ่ะไม่เอา แล้วจะทำยังไงล่ะกินไม้ดีไหม โอ๊ยแล้วฉันจะมาทำไมเนี่ย กลับบ้านดีกว่าโอ๊ย เอาไม่มีอะไรกินแล้วตอนนี้ฉันปวดท้องไปหมดแล้วเนี่ย กระเพาะฉันมันจะบุบหายไปหมดแล้วเนี่ย ถ้ากระเพาะฉันมันบุบหายไปแล้วฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย อะไรอะจะไปหาอะไรกิน ไม่ก็ไม่กล้ากินอ่ะ แล้วก็ต้องมากลับตรงนี้อีก โอ้ย ชนอีกแล้ว ว้าย ไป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  โอ้ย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  โอ้โห จอด ปะ โอ้ยฉันไม่มีอะไรจะกินแล้วเนี่ยฉันเดินจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย เอ้ยฉันหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย กินอะไรดีกินค่อยดีไหมอ่ะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ย ตะกี้กางเกงในนะทุกคนปิดไม่เนียนเลยอ่ะทุกคน แล้วตะกี้คือแบบมันเห็นเต็มๆเลยอ่ะ ไปทุกคน ไป ฉันไม่ไหวแล้วเนี่ยจะกินอะไรดี เราก็ต้องขาดไปกินขี้อ่ะ เพื่อที่จะไม่ตายฉันต้องกินขี้โอ้ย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  อะไรจะหมดเนี่ย โอ๊ยกว่าจะกินหมดเลียส้วมไปด้วยเนี่ย ส้วมสกปรกก็เลียส้วมไปเลย อะไรอ่ะแกเป็นกระสือเหรอไม่ใช่แกไม่ใช่กระสือแกกินขี้แกต้องเป็นกระสือแต่เดี๋ยวอะไรอ่ะก็ฉันไม่มีอะไรกินนี่ เฮ้ยปวดท้องมากเลยอ่ะแล้วจะไปหาน้ำที่ไหนกินแล้วเนี่ย ไปหาน้ำคลองกินดีกว่า ตรงไหนดีตรงไหนดี เขี้ยังติดปากฉันอยู่เลยเนี่ย ไปละขี้ติดปากเออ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปหาน้ำกินที่ไหนดีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ตกลงให้แม่ตักเหรอได้แล้วลูก
โอ๊ย
ใส่น่ากินน่ากินน่ากิน
เฮ้ย อะไรอะฝนตกเหรอ อย่างนี้ก็ดีเลยสินะมากินตรงนี้เลย
อ้าวมีไหมแฟนตัก แม่จะไปตัดผมมันจะเข้าร้านใช่หรอไม่ได้เข้ามาเป็นปีแล้ว
เออกินมาเยอะมากเลย
มีใครจะไปเฝ้าแม่ไหมเนี่ย
ไปไหนนะ
ตัดผมตรงข้างหน้าบิ๊กซี
ไปด้วยไปด้วย
มันนานนะ
ทำไม
ร้านยายที่ขายผลไม้อ่ะ
จบแล้วนะคะทุกคนสนุกกันไหม
ที่มีหมา
กินให้ตัวเองครับ สำหรับคนที่เงินสดหมดแล้วก็
สงสัยต้องลวกเส้นไว้เพิ่มแล้วมั้งเนี่ย
เงินในโทรศัพท์หมดนะทุกคนบางคนก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะถ้าเกิดว่ามันยังมีอยู่ก็กินไปเลยนะทุกคนกินน้ำปลาไปเลยนะแต่ว่าอันนี้มันคืออดอยากจนจะต้องกินขี้ตัวเองเลยนะบ๊ายบาย